สวัสดีค่ะ Hello 大家好，今日嚟煮餸俾大家睇，今日嚟煮韓國菜㗎。อ่าวันนี้จะมาทำอาหารเกาหลีให้ดูนะคะ อาหารเกาหลีก็จะเป็นอ่าแกงอ่าหมูสามชั้นเต้าหู้นะคะ แล้วก็กิมจินะคะ เรามาดูเครื่องปรุงกันต่างๆกันเลยจ้า ก็จะมีอ่าพริกขี้ฟ้า พริกขี้ฟ้าซอย หมูสามชั้น แล้วก็จะมีหอมใหญ่ หอมใหญ่เป็นหั่นเป็นชิ้นเล็กๆอย่างนี้นะคะ แล้วก็มีต้นหอม แล้วก็จะมีน้ำพริกแกงของเกาหลีนะคะ มีกระเทียมสับนะคะ呢度有材料就韓國嗰啲啊煲啊，我哋整韓國煲有三層肉啦，有啊辣椒啦，有啊蒜蓉啦，有啊韓國辣椒醬啦，有蔥啦，有啊洋蔥啦。ก็จะมีเต้าหู้นะคะ เต้าหู้นะคะ หั่นเป็นชิ้นๆนะคะ有豆腐嘅啊，有豆腐嘅啊。仲有個唔少得嘅就有泡菜㗎嚇。เราจะไม่อ่าเราจะขาดไม่ได้ก็คือกิมจินะคะ กิมจิของของเกาหลีนะคะ โอเค เรามาทำทำกันเลยจ้า โอเค เริ่มจาก เราจะใส่อ่าน้ำพริกแกง น้ำพริกแกงของอ่าเกาหลีเข้าไปนะคะ น้ำพริกแกงนะคะ ใส่น้ำพริกแกง 落啲啊韓國辣椒醬落去，落啲魚露落去啦，ใส่น้ำปลาเข้าไปจ้ะ น้ำปลาพอประมาณนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวจะเค็มเกินนะคะ ตามด้วย น้ำมันงา 落啲啊啊韓國辣椒醬落去，落啲魚露落去，落啲麻油 ใส่น้ำมันงาเยอะหน่อยนะคะ น้ำมันงาโอเค ใส่หมดไปเลยนะคะ หมดพอดีนะคะ โอเค จากนั้นเราก็จะใส่พริกเข้าไปจ้ะ ใส่พริกของเกาหลีนะคะนี่พริกของเกาหลีจ้ะที่ตัวไฮเจ้าไฮอ่า韓國辣辣椒粉啊，韓國辣椒粉啊，買咗都未用嘅嚇。韓國辣椒粉落落咗去啊，食辣就落多啲辣，食唔唔食唔唔少辣就落少啲嚇。เราจะใส่พริกของเกาหลีเข้าไปนะคะ พริกพริกป่นของเกาหลีจ้ะ โอเค จากนั้นเราจะมาใส่กระเทียมสับจ้ะ 落啲蒜蓉落去啦，撈勻佢，撈勻佢，撈勻佢先啊。ส่วนผสมทุกอย่างคนให้เข้ากันนะคะ จากนั้นเราจะใส่หมูสับจ้ะ ใส่หมูสับเข้าไปหล่อที่อ่า สามชางหยกเหรอเฮ้ยอ่ะ ใส่หมูสับเข้าไปจ้ะ หมูสับอ่าตามแต่นะคะจะจะใส่เยอะใส่น้อยก็แล้วแต่นะคะหล่อโต้หล่อซิวเหมือนกันอยู่อ่ะจุหยกอ่ะ อ่าสามชางหยกอ่ะ ก็จะจะหล่อที่อ่า ช่วงเทาเหรอเฮ้ย ใส่ต้นหอมเข้าไปนะคะต้นหอมตัวช่วงต้นมันนะคะใส่เข้าไปนิดหน่อยก่อนจ้ะ คนให้เข้ากันนะคะ โรยโลเคก็จะหล่อที่เหยิงช่อง จากนั้นเราก็ใส่หอมใหญ่เข้าไปนะคะโอเคนะคะ ใส่หอมใหญ่เข้าไปก็คนให้เข้ากันนะคะ โอเค จากนั้นเรามาใส่น้ำจ้ะ ก็จะกล้าที่สวยหรอเฮ้ยอ่ะ ใส่น้ำประมาณสองถ้วยเข้าไปนะคะโอเคนะคะ ก็จะจะหล่อที่อ่า หลอกก็ที่อ่าพาวชอยหรอเฮ้ยใส่กิมจิเข้าไปจ้ะ กิมจินี่ก็ใส่เยอะหน่อยนะคะโอเคจะไม่พอจ้ะ กิมจิไม่พอนะคะ ใส่อีกเล็กน้อยจ้ะ ใส่อีกหนึ่งช้อนโอเคนะคะประมาณนี้นะคะโอเคนะคะ ทีนี้ก็ต้มต่อไปเรื่อยๆก่อนจ้ายังไม่ได้ที่นะคะเดี๋ยวเรามาชิมกันจ้ะ หล่อที่พาชอยเหรอเฮ้ยแล้วเจ้าเจ้าค้ำกอยสิ้นแก่ คำยาค้ำกอยเคยอ่ะหล่อเจ้าเฮ้ยละค้ำกอย โอเคหมานฟอหมานฟอ ค่อยๆแง้มเข้าไว้นะคะแง้มฝาเข้าไว้นิดหน่อยนะคะโอเคปิดฝาไว้ก่อนเพื่อให้หมูสุกนะคะเออเดี๋ยวจุ๋ยต้องเคยอ่ะจุ๋ยกแล้วสุกจอตายคอยอ่ะกี่分鐘左右啦嚇，六七分鐘就 OK 噶啦，再落其他啲材料嘅嚇。โอเค轉頭見เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่จ้า โอเคจ้าเรามาดูว่าสุกแล้วยังนะคะ 我哋睇下睇熟咗未？啱啱滾嘅咋吓。โอเคเรามาดูกันเลยจ้า สุกแล้วยังนะคะ หมูของเรายังไม่สุกได้ที่นะคะต้องรอสักพักหนึ่งก่อนจ้ะชิมน้ำก่อน อืมอร่อย อืมโหเหม่อะ โหใส่กระต่ายก็ อร่อยมาก เอาไปสักสองนาทีจ้ะ กุกแต่คอยหลงพันจงหาสิ้นจีหล่อเตาฟูแก เอาไปสักสองนาทีนะคะเดี๋ยวไปใส่เต้าหู้จ้ะ มาจ้า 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 เรามาใส่เต้าหู้กันนะคะ 咁啊，準備落啲豆腐落去啊，準備落啲豆腐落去啦。โอเค ใส่เต้าหู้ลงไปจ้า 放啲豆腐落去啊。โอเค 跟住落啲誒辣椒落去，大辣椒啊，呢個係唔辣噶吓。เราจะใส่พริกชี้ฟ้าเข้าไปจ้ะ พริกชี้ฟ้านะคะ ตามด้วยต้นหอมนะคะ咁就落啲蔥落去啦，揼啲蔥落去，咁就完成噶啦。OK，焗咗兩分鐘，OK。冚蓋先，兩分鐘。OK，มาดูกันจ้ะ ว้าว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  สวยงามมากเลยจ้า ชิมดูก่อน อืม อร่อยมาก 好好味啊！大家好滑啊，個湯咧 OK 啊，啲湯好 OK 啊。อืม อร่อยมาก อร่อยมาก อร่อยมากเลย โอเค ต้องมีสักสองนาทีนะคะ โอเคนะคะ煮大概兩分鐘左右吓，俾啲豆腐咧入味啲 OK 噶啦吓。โอเค โอเค อืม อร่อย อร่อยมาก 好好味啊！大家呢呢種方法咧，煮法咧係好好食噶吓，好開胃噶吓。煮得一分鐘啦，ต้มอีกประมาณหนึ่งนาทีนะคะ โอเคนะคะ 俾啲啊豆腐咧入味啲吓。โอเค โอเค perfect。
โอเค 熄火 เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะ โอเค 搞掂晒啦，大家มาดูใกล้ๆจ้ะ โอเคจ้ะ โอเคละ搞掂晒啦，大家好啦，再見啦，大家ไปแล้วจ้ะ บ๊ายบาย。